ก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่
อย่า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 จับกู
เย็บเย็บ เย็บ โอ้โหลูกธนูนี่แม่งเต็ม
ตี
โอ๊ย
เฮ้ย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 
เจ็บแล้วเนี่ยเจ็บแล้วเนี่ยมึงดูตูดกูเนี่ยมึงดูตูดกูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหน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 ดูตูดดิ
เห็นตูดกูไหมเนี่ย เห็นตูด
ขอตูดตีนะตูด
ไอ้
เฮ้ยคิดคิดปองลายคิดปองลาย มาเรามาแข่งกันซัดบูมแรงกันดีกว่า
เฮ้ยมันมันปาแค่ไหนมันก็กลับมาเลยดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวธนูมายังไงนะธนูมายังไงบูม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูละควิกซูมอยู่มันยิงไม่โดนมันสักที ตี
ไอ้ปีเนี่ย กูไม่ไหวนะไหนกู
เฮ้ย ตียายา
กูแทง กูแทงกูแทง
ยา ตีกับตีตีกับสันธนูตีกับสันธนูแม่งเลยมึงดูมึงดูตัวหลังกูหยุดได้แล้วไอ้เหี้ย
มึนแล้วเนี่ย
อืม
แหมก็อยู่กับเกมอะไรครับขอแบบ slow signature อันนี้อันนี้เจ็บล้อแหกโค้งมา <laughs> มาก็สำหรับในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจโลกกว้าง
อืม
อ่าเขาเรียกว่า อ่าผจญภัยไปกับแบกริวใช่ไหมครับอันนี้เป็นแบแบเกรียมนะครับดำปี
yes
<laughs> แบเกรียม
เป็นคางทูมเป็นคางทูม
เออ ไม่พึ่งต่อยหน้า
ขาถู อ๋อ
เพิ่งต่อยเหรออ๋อนึกว่าต่อยนานแล้วอันนี้เพิ่งต่อย
เออ เออ
เอาเพิ่งต่อย
มึงดูหน้าไอ้ตัวขวากูเห็น
ทำไมวะ
บอกไอ้เหี้ยเอ้ยกูพามันเกาะมันตัวไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
อืม
อันอันนี้บูมไปจับมาจากไหนเนี่ย
เออไปจับมาจากนั้นนะครับมันมันอยู่ด้านหลังนู่นเห็นปะเนี่ยเนี่ยบริเวณตรงนี้แหละเมื่อกี้มันวิ่งมา
อ๋อ
เด็กบอกว่ามันสามารถเตือนพายุหิมะได้ด้วยเอ้ยพายุทะเลทรายพายุหิมะเหี้ยอะไรล่ะ
อ๋อ
เด็กคนไหนครับ
มันเตือนไงอ่ะแบบพูดกับเราไงเฮ้ยเฮ้ยพายุมาแล้ว
มันจะร้องมั้งน่าจะร้องแบบ ไอ้เหี้ยพายุจะมาแล้วสัตว์หน้าพี่หนึ่งมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนการ์ตูนเรื่องอะไรสักอย่างเลย
ครับ
ยังยัง
ยิงสักทีเข้าตูดเลย
เคยแล้ว
โอ้ ดูข้างหน้าดิพี่
แล้วข้างหน้านี่คืออะไรเนี่ย
อะไรวะน่ะ
ยัดแค่สมรภูมิรบ
ก็เดี๋ยวก่อนนะผมมาแนะนำคุณผู้ชมก่อนนะครับสำหรับใน part นี้นะครับเราไปแอบฟาร์มเวลมาประมาณ
ครับ
สี่ห้า เวลนะครับทำให้เวลเราเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สามารถ
อือฮึ นะฮะ
craft เอ่อที่ขี่ไดโนเสาร์ได้แล้ว
แต่ที่รู้ๆตอนนี้นี่ร้อนชิบหายเลย
นะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
อ๋อนะครับ
ที่เหลี่ยมๆอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไหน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 
อะไรเนี่ยนี่มาดูดิ โห
กำลังไปกำลังไป เฮ้ยอะไรเนี่ย
โห
โอ้อันนี้มันอารยธรรมอียิปต์ชัดๆ
โอ้ อืมนารูโตโน่
เฮ้ยหมาป่าหมาป่า
เอออ่านอ่าน
อียิปต์ที่มันเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย
อ่านอ่านฟาวูบ
เอาเลยวิ่งอยู่
อันฟ้าวุ
เอาไอ้ไอ้ที่อ่านฟาวูบไปแล้วสัตว์กูแสดงว่านกเหี้ยนั่นมันต้องดุมากแน่ๆเลย
เฮ้ยมันมีไอ้ตะคงตะขาบอะไรแถวนี้เต็มไปหมดเลยนะ
ตะตะคงคืออะไรพี่
ตะคงคืออะไรครับ
คล้ายๆกับตะแคงไงครับ
อ๋อตะแคง
อ๋อตะแคงตะแคงแล้วทางขา
มากินน้ำก่อนไหม
เฮ้ยขอขอดื่มขอดื่มขอผมดื่มขอผมดื่มโอ้โหได้ดื่ม
โอ้โห อยากดื่มใช่ไหมอยากดื่มใช่ไหม
ดื่ม
มาสอยมาเลย สอยมาเลย
สอยไป อยากจะดื่มอยากจะดื่ม
อยากจะดื่ม
นี่ยิงมุมสูงมุมสูงโดนแบบ
ไอ้ ไม่โดนเลยวะ
มันหักหลบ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 ไปไล่ยิงมันไปไล่ยิงมัน
ไอ้ มึงระวังไปโดนไอ้ตัวข้างขวา มีเรื่องเลยนะเนี่ย
เฮ้ยนี่จังหวะนี้แหละนี่ ไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
stupid noob fucking noob มึงมึงดูมัน noob จีจี noob
โอ้ยเหนื่อย
พอแล้วอ่า
ผมว่าเราเราหลีกเราหลีกเลี่ยงทะเลทรายอย่างเงี้ย
เอาตัวเฮียอะไรเนี่ยเจมอยู่ไหน
เฮ้ย
ไหน
ไปไปไปยุ่งกับตัวนั้นใช่ไหม นั่นไอ้กูว่าไปยุ่งกับตัวหนามใช่ไหมอย่าไปยุ่งกับมันมันสะบัดหนามได้ไอ้เหี้ยมันเป็นมังกรหนามอ่ะ
ตัวอะไรวะ อ๋อเหรอไอ้นั่นเหรอ
นั่นไงเหี้ยวิ่งแล้วสู้ไม่ได้ มันสู้ไม่ได้ ชิบหายแล
โอ้โห้
ว
โอ้โหยิงแรงไหมเนี่ย
แรงมันมันสะบัดไกลมากนะ
เออว่ะเราเราเรามีธนูว่าเอาเอาลุมมาลุมยิงเลยไหม
ลุมยิงเหรอ
ลุมมาตุ้มเออเออมันน่าจะ น่าจะมีผลอยู่นะ
แต่แต่แต่ตอนนี้ผมกำลังจะตายแล้วนะ
คอแห้งคอแห้ง
เฮ้ยผม
อันนี้กระโดด
เอาน้ำ
นี่นี่
อันนี้กระโดด
เอาน้ำมาลูบคอหน่อยเร็ว
นี่นี่พี่ทางทางนี้ไปได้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 
เอาน้ำมาลูบคอหน่อย
ไปไหนหรอวะเนี่ยอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
อยู่อยู่ข้างล่างแล้วอยู่ข้างล่างมาลงข้างล่างมาเลย
ไม่เห็นเลย
ลงมาเร็วลงมาเร็วลงมาเร็ว
โอเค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 
อู้อู้จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เฮ้ย อู้ตายเหี้ย
กูจะตาย
กูตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันตามลงไปข้างล่างอ่ะ
เวเด้
ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำเลย
พี่เจมส์อยู่ไหนผมไม่มีน้ำผมจะตายผจญภัยอะไรไปได้ไม่กี่เมตร
เฮ้ยใครไปไหนอะใครวิ่งไปไหนอะมานี่วิ่งกลับมาก่อน
ไม่ได้วิ่งไปไม่ได้แล้วน้ำมันอยู่ข้างหน้าผมจะกินน้ำ
เนี่ยมันตายแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วจุ่มแล้วเออ
Where is now?
โอ้
กูตายไม่มีใครสนใจกูเลย ตอน
ขอโทษเจมส์
ไม่นับไม่นับ
ทำไมนับ
ที่ผ่านมาไม่นับ
ที่ผ่านมาเมื่อกี้ไม่นับ
แม่
เป็นความล้มเหลวของนักผจญภัย
ใช่ ไปไม่ทันได้อะไรเลยตายแล้ว
แล้วพี่หนึ่งหรือพี่หนึ่งเป็นอะไรกับมันเนี่ย
เอาไปยิงจิงโจ้ทำไม
ยิงกูไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้มนุษย์
ไอ้มนุษย์เนี่ย เราสามารถจับไอ้ตัวไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวทางซ้ายมือเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
เออไปวิ่งได้เดี๋ยวนะผมผมดูแป๊บ
อ๋อ อ่ะฮะ มันชื่อ
ไอ
เออ
อะไรวะ
ตัวใหญ่ๆอะนะ
พาราซอพาราซอ
พาราอ๋อพาราซอผมเห็นมันมันมีนั่นอยู่เวลเวลพวกเรามันมีคราฟละ
แต่ถ้าพาราดอนนี่ตีเทนนิส
ใช่
พาราดอนสีชาพันธุ์
เดี๋ยวนะมีไม้ไหมสักสิบห้าอันนะครับผมอยากได้ไม้มาก
ไม้สิบห้าอัน เอ่อผมมีผมมีอยู่เจ็ดอันนะ
ใจเย็นใจเย็น ทำไมมันดูข้างหน้ามันเหมือนมีหมอกพิษอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าหรือผมคิดไปเอง
กูว่ามันน่าจะเป็นทะเลทรายที่แบบแห้งแล้งโคตรๆเลยอาจจะ
แห้งแล้งเนี่ย
อาจจะแบบ <laughs> อาจจะเหมือนเมื่อกี้
ผมว่าขึ้นบนดีกว่าขึ้นบนดีกว่าวะ
ขึ้นบนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไข่มุกด้วยเหรอ
ไหนไหน
เนี่ยตรงตรงตรงในในแม่น้ำเนี่ยกด อี รัวๆเนี่ย เมื่อกี้ผมได้อยู่เนี่ย
ไปโดนหรือเปล่าแบบไปเจอพอดีอะไรอย่างงี้
มุกผมร่วงปะวะ
อะไรอะไรนะ
อ้าวไอ้นี่ปลา
เปล่าเปล่า
อ้าวปลา
ไอ้ผมได้ปลากระดีโทษ
ปลาก็ดี
ไปแล้วลูก
เดี๋ยวแล้วทำไมมันตัวเล็กจังวะ
มันตัวเล็กมากเลยนะ
เป็นลูกปลาเหรอเออเออเท่เท่เท่เฮ้ยทำไมปลาตัวนี้มันตัวใหญ่จังเลยมาดูดิ
ไม่ได้แล้ว ปลาอะไรวะ
มันปลาแล้วมันตัวอะไรวะมึงบอสปลาเหรอมึงเป็นโคตรแห่งปลา
เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมตัวมันใหญ่ยังอะ
มึงโคตรแห่งปลาเลย
เฮ้ยกูกูว่าเสร็จกูละเสร็จกูละ
เกยตื้น
มาเร็วแล่
คอพับ
ทำไมปลามันใหญ่อย่าง
มามา
เสร็จเลยอย่างนี้ ได้เนื้อยากปะอ๋อต้องใช้ขวานนะ
อ่าฮะต้องใช้ขวาน โอ้ได้แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แบบรัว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 เลย
เออมึงมึงอย่าอย่าไปตีตัวข้างหลังนะอย่าไปตีตัวนี้นะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
เออไปเลยครับพี่ลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่ไปเลยครับ
ไปไป เออต้องห่างห่างเฮ้ยห่างเฮ้ย
อ่าโอเคเอ อเออเอาเอาเอา
อ๋อมันไม่สู้นี่หว่า
อ๋อ
มันไม่สู้
หรือหรือมันกำลังกลับหัวมาฮะมาตีเราวะ
ไม่มั้ง
ว่ามันกำลังกลับหัวแล้วมึงดูมันติดหัวอยู่เห็นป่ะ
ไม่กลับ ไปแล้วไม่กลับหรอกไปสบายแล้ว
ประเด็นคือไอ้เหี้ยนี่ทำไมมันแล่มันนานเลยวะ
พี่แรกมาสามปีแล้วเนี่ย
ปลากระโห้เลยตัวเนี้ย
ได้เนื้อไปกี่ชิ้นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยตัวไม่ใหญ่ไป
สามสิบเป้า ลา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 
แต่นี้มันไม่มีพวกปลาปิรันย่าเนาะ
อ่าฮะมีแต่ปลาไอ้พวกนี้หมด
เฮ้ยโอ้โหมีปลาเขียวๆด้วย
เออ เนี่ย
ปลาเขียวๆ
มันชื่อปลาอะไรพี่ปลาโคเหรอปลา
ปลาโค
ปลานกยุง
เขาปลาเขาปลาโค
โคเอล
โคเอลเอ้ยนั่นไงนั่น
อ่า
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
ไงจิงโจ้นั่นไงนี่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 
ฆ่ามันเหรอฆ่ามันเหรอฆ่ามันเหรอ
ฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้
ทำไมทำ โอ้ยไอตัวนี้ต้องต้องนี่ไง
ต้องตีสลบ
เราต้องยิง เราต้องยิงหัวมันให้แบะครับมีหนังสติ๊กปะ
เออเอาหนังเอาหนังสติ๊กมั้ยหนังสติ๊กหนังสติ๊ก
<laughs> ไม่ใช่ยิงแบบนั้น เราต้องหนังสติ๊กครับ
หนังสติ๊ก
อ่า
อ่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไล่ไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิง
อ่า
อืมเรียบร้อยนี่แหละ อ่าเป็นไงมึงมีเพื่อนแล้วนะอ่าไปดูเพื่อนมึงซะ
มันกินเนื้อแล้วมันกินพืช
มันกินพืชมันกินพืชต้องให้เบอร์รี่มัน
มีเบอร์รี่แถวนี้ไหม
อืม
บุรีสามโคกเหรอ
เบอร์รี่สามโคกด้วย
ดูหน้ามันน่ารักมากเลยบอกไอ้เหี้ยยิงหัวกูแตกแล้วจะเอากูมาเลี้ยง
ถ้ามันพูดอย่างนี้จริงนี่คงจะแบบ คงต้องคิดหนักนะ เบอร์รี่สีอะไรดีสุดครับสีม่วงไหมผมจำไม่ได้
เอ้ยมันขึ้นม่วงๆเนี่ย
สีม่วงสีอะไรก็ได้บ้างที่ไม่ใช่สีสีดำเอ้ยต้องมีสีดำด้วยนี่ใช่ป่ะ
เออต้องมีสีดำ
สีดำสีดำให้มันให้มันสลบนานขึ้น
อะไร
เย็ดเค
อ่า มาแล้ว
ตื่นแล้วอ่ะ มาแล้วทีนี้ก็เหลือของพี่หนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ได้
ไอ้พี่พี่พี่ของพี่สีอะไรเนี่ยมามาดูสี
อะไร
<laughs> ขบวนการหลากสี
ทำไมครับ ของผมสีขาวครับลายพราง
อ๋อ ของผมสีส้มๆใช่ไหมเนี่ย
ลายแบบขีดๆอย่างกับ Dead by Daylight เลยเนี่ยดูดิ
ตัวนึงข้างหน้าตัวนึงข้างหน้าตัวนึง
เอ้ยไหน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 สีอะไรสีอะไร
ไหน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  อ้าว
ตีห้อง
อะไรนะ <laughs> อะไรนะ
ป่าป่าพูดผิด
โอ้ไอ้ไอ้นี้ลายไม่ค่อยสวยเลย
อ๋อ
<laughs> ฆ่าทิ้งดีไหม อ่ะยิงมันเลย
เอาไปเถอะ
ไอ้เหี้ยมนุษย์
ทำไมผมรู้สึกรำคาญขนมันมากเลยเนี่ย
โอ้โห
ความรู้สึกจริงก็แบบขนมันคันจังวะ
มึงดูหน้ามันแบบแง่เฮ้ยแง่
อย่าเข้ามานะว่ากูกัดด้วย บอกไม่ใช่ขู่นะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวข้างข้างหน้ามันทำอะไรกันมันน่ะ
ไหนครับ
ดูข้างหน้ามันทำอะไรกัน
โจเหรอโจเหรอ
โจ
มันก็มันไม่มันไอ้รูสามตัวใหญ่ๆมันลุมกระทืบตัวอะไรเมื่อกี้กูเห็นไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้นั่นไปดูดิ
ผมเห็นผมเห็นตัวอะไรเนี่ย
ฮะ
แมลงอะไรเนี่ยอันนี้แมลงอะไรครับเนี่ย
ดูดิ
อ๋อ
เฮ้ย
เอ้ย
แมลงแมลงน้ำมัน
ตัวอะไรวะ อ๋อขอน้ำมันหน่อยขอน้ำมันหน่อย
อ๋อ
จริงๆถ้าเราฆ่ามันเนี่ย
ผมจะได้ ผมอยากได้น้ำมันจิ้งเหลนมีน้ำมันจิ้งเหลนปะ
ถ้าเราฆ่ามันเราจะได้เยอะมากเลย
น้ำมันจิ้งเหลนแต่ว่าน้ำมันตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่เหรอเรายัง
เออ
อ๋อ
ไม่มีเครื่องเลย
ได้ดิเอามาทาไง
อ๋อน้ำมันมวยน้ำมันมวยทาขา
ทา น้ำมันมวยทา
เออ
เออน้ำมันหมาทาอะไรวะ
ขายแล้ว
นี่เป็นตัวอะไรเนี่ยเนี่ยหลังต้นไม้เนี่ย
ดีปะ ไหนปะ
อ๋อผมคิดไปเอง
ต้นไม้
อ๋อหลอนแล้วเนี่ยแก่แล้วพี่
อากาศมันร้อน
อ๋อ
อากาศมันร้อน ยาดมตาโป๊ยเซียน
ใช้
ใช้ดม
ไอ้ตัว
ใช้ทาใช้สอดในหลอดเดียวกัน
ใช้ทาได้หรอ
ใช้สอด
อะไรนะ ใช้สอด
ใช้ดมใช้ทาใช้สอดในหลอดเดียวกัน
เอาดาเอายาดมสอดก็แสบ จับมันนี่จับมัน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  ไม่จับ
ไอ้เหี้ย ไปฆ่ามันทำไม
ใจบาป
กูขอโทษกูขอโทษก็ได้
ใจบาปเลย แต่ว่า
ไอ้พวกมนุษย์ที่อยู่บนหลังมันก็เป็นญาติกู แล้วมึงจะทิ้งกูไว้อย่างงี้กูเหรอ
แล้วทำไม
บูมแล้วไม่ใช่ขาแหละดูไม้ดูไม้
กูจะเอากลับไปฝากแม่ มาลุมยิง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 
ขึ้นไปได้ไง โอเคโอเค
ยิงหัวยิงหัว
ลุมยิงลุมยิงลุมยิงเสร็จเสร็จกูละตียิง
ดูหน้ามันดูหน้ามัน
ไอ้เหี้ยอย่าให้กูอย่าให้กูขึ้นไปได้นะไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ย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 ตัวยาวเฟื้อยเลย ตัวยาวเฟื้อยนุ่นในยาวเฟื้อย
ไหนไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเลื้อยขึ้นมาได้
เฮ้ยยาวเฟื้อยงองูงองูใจกล้า
ถอยแล้ว หนึ่งสองหนึ่ง
งองูใจกล้า
ไปแล้วไปแล้ว
งองูใจกล้างองูใจกล้า
ไปแล้ว
ไม่เอากูไม่ถูกกับตัวยาวๆ
เอาเรื่องแล้วเนี่ยถอยแล้วถอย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 
เฮ้ย เฮ้ยค่อยๆถอยยิงมันเปล่าถอยยิงมันถอยยิงมัน
ผมว่าผมตั้งหลัก เออตั้งหลักตั้งหลัก
นี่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 
ตั้งหลัก
อือ
แล้วมัน
เรียบร้อยผมฆ่ามันแล้ว
ตายแล้ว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 
เออมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
อ่าฮะ อ่า
แล้วทำไมกูหลับวะ
พี่โดนพิษมาเลยโดนพิษมัน
เพราะงูงูมันโดนพิษไงครับ
โดนพิษมัน
อ๋อ
เฮ้ยโอ้โหข้างใน inventory แม่งมีมีของไม่หนึ่งเต็มเลย
ไม่จริงอ่ะเออว่ะ
ใครเมื่อกี้ใส่วะ
มีขี้ด้วยเหรออ่ะ
โคตรใจบาปแบบขี้ใส่ศพด้วยโอ้โห
เอ้ยตัวอะไรมันเดินโยกหัวมาพี่ เห็นป่ะไกลๆนั่นน่ะนกเขี้ยอะไรน่ะ
ไหนครับ อ๋อไอ้ Terror Bird ไง
อ๋อไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้นกโหดนั่นน่ะระวัง
แม่งโหดสัตว์อะ
ฮึบ
เรียบร้อย
เอ๊ะ
เซเบอร์ทูธ
Sabertooth อ๋อมันชื่อ Sabertooth
อ๋อเซเบอร์ทูธ
เดี๋ยวนะ Sabertooth
เสือเสือเขี้ยวดาบใช่ป่ะ
เออ
อะไรวะ ซื้อบลูทูธ
ซื้อบลูทูธ
เหมือน ไหนพ่อครับ
นู่นไอตัวสะบัดขนด้วยอย่าไปยุ่งเลย
อ๋อ
เฮ้ยสู้ได้
แม่ง สู้ได้จริงเหรอ
มันตายง่าย
สู้ได้
แน่ใจเหรอเอาเหรอ
มันตายง่ายมันตายง่ายจริง
เอาละพร้อมยัง
พร้อม
มาพร้อมละ
พร้อมแล้วนะ ขอแบบแม่นๆจากระยะเลยได้ไหม
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
เออแม่นแม่น
ไปไปรอข้างบนดิไปรอไปยืนรอข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
บนเออเออโอเคโอเคโอเค
ลากให้
เราต้องยิงที่สูงใช่ไหม
โอ้โห ฉลาดนะเนี่ย
โอ้
ไม่
ยืน
ยืนยืนคนละมุมเลย
เคยเห็นหนึ่งฉลาดอืม
นี่ผมฉลาดมานานแล้วแต่ผมแกล้ง
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอมด
เฮ้ยเดี๋ยวนกนก
แกล้ง
มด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 
แซมบักแซม
แซมบัก
ตบตบแซมบัก
เอามึงตบกันเองเลย
โอ้โหเกือบ
เราต้องนอนไหม
ตีมัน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 
ตายเลย
นอนนอนนอนกด X นอนนอนนอนแล้วตบ
กด นอนแล้วตบมัน
นอนแล้วตบ นอนแล้วตบ
อ๋อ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 ตายยากตายเย็นแล้วก็
มันมันหมุนวนมันบิน
ไอ้เหี้ยกูยิงธนูเข้าหัวกูขอโทษไอ้เหี้ย กูจะยิงมาเลยให้กูยิง
โอ้โหหัวใจเต้นตึ๊บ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 เลย
ยิงเสียบหัวเลย
เฮ้ย
อ่าหมดละ
ประมาณระยะไหนวะพี่หนึ่งยิงระยะนั้นอะประมาณขึ้นขึ้นบนไปนิด
แปดแสน
ผมว่าประมาณเนี่ย
เนี่ยรอนะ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 
ยิงไปละ
นะฮะ
โดนป่ะโดนป่ะ
ประมาณอีกอีกสิบวิมันจะมาทางซ้ายอีกสิบวิมาทางซ้าย ดูแรงลมไว้แล้วดูแรงลมไว้แล้ว
มันไม่โดนเลยวะ
เออสูงกว่านี้หน่อย
ผ่านไปสามชั่วโมงก็ยังไม่มาอีก
โอ้โหกลางหัวเลย มาแล้วครับมาแล้วยิงเข้ากลางหัวเลย
มาแล้ ว กาโก้กาโก้
กาโก้เลย
ต้องลุงมันยิงมันแล้วล่ะ
อ้าวไปยิงตัวไหนอ้าวยิงคนละตัวอีก What the fuck
เอ้า
อ้าวชิบหายชิบหายแล้วครับอย่างนี้
เฮ้ยมันติดมันติดมันสะบัดไม่ได้มันสะบัดไม่ได้
แน่ใจเหรอ
เออเออสะบัดไม่ได้มันตายแน่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นี่นี่
ชักมันชัก
เอ้า เอาตายคู่เลยอ่ะ
ชัก
ตายตายตายแล้วตัวหนึ่ง
อ๋อยัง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  อีกตัวอีกตัวอีกตัวอือหือ
อุ้ยอุ้ยสะบัดแรงมากเอาเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เฮีย
อับปรีมาก เสียชื่อเกิดเป็นมังกรเลยเนี่ย
เท่ซะเป่า เท่ซะเป่า
มันมันมันวิ่งไวแล้ว damage แรงมากนะแต่ว่ามันตายง่าย
อ่ะฮะ อ๋อ
เออ
เฮ้ยเราโอ้โหพังหมดเลยอุปกรณ์กูฮะนี่
โอ้
ให้มาอีกสิบเลยเมื่อกี้เนี้ย
มาอีกทีมันสะบัดกันคนละทีไหม
ไประวังนกตัวนั้นนะ
เฮ้ย มันขึ้นว่าหิวน้ำอ่ะมันขึ้นว่าหิวน้ำอ่ะทำไงอ่ะ
น้ำ
ต้องหาน้ำก่อน
เราเดินกลับหลังไปนิดนึงไหม
บูมถอดกางเกงบูมพี่จะตายแล้วถอดกางเกงบูม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนละน้ำไม่ได้
ใจเย็นใจเย็น
เอาเหรอ
น้ำน้ำ
เห็นน้ำไหมข้างหน้า
น้ำน้
น้ำ
เร็ว
น้ำโม
น้ำโม
ขอกินน้ำหน่อยไม่ไหวแล้ว
บูมอยู่ไหน อยู่ข้างหน้า
หิวน้ำไม่เอาแล้วตอนนี้มีเมกาโลดอนกูจะลงไปกินเมกาโลดอนเลย มาเร็วน้ำน้ำ
ตายแล้ว เจมส์ตายแล้ว
ขอ
ตายแล้วเหรอ
ขอขอลงไปจุ่มโอ
โดน้เสือแดกด้วย
โดนแดกแล้วเหรอ
แล้วก็ ออกโถ
โอ้ย
เฮ้ยเสือบ้าบูมช่วยด้วย
เฮ้ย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 
อืมอืม
โอ้ชีวิต
โอเค
เอาเหี้ย
ยิงพี่ทำไม
ตลอดเลยกูยิงโดนคนไง
วิ่งมาตั้งไกลโดนเสือแดก
พี่มาสปาวเกิดแถวเราน่าน่าจะโอเคอยู่โอ้โหเอ้ยพี่เห็นซากกระดูกเปล่า
ไหนอู้
ยึดเค
นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย เจ็ดเต็ม
ยึดเปียดเอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีงูอยู่ตรงนั้น
อมี มันมีตัวอะไรไหลๆอยู่บน
เฮ้ย เฮ้ย
ปัญหาคือมีงูเ
ข้าง
เฮ้ย
ฮ้ยเดี๋ยวบูมบูมกลับไปช่วยศพหนึ่งกันครับศพหนึ่งอยู่ตรงนู้นไอ้ตัวพวกนี้มันไม่ทำร้ายเราก่อนใช่ไหมเนี่ย
ฮะ โอเคโอเคโอเค
ลองเจอมิสเตอร์แบ็กนะ
ตอนนั้นผมตอนนั้นผมเห็นมันทำร้ายผมก่อนนะ
จริงปะไม่น่าใช่มั้ง
เออ
สวัสดีครับ
ยิงที่หัวยิงยิงที่หัวสาม
นั่นไงทำร้ายก่อนเห็นป่ะ
เออ
นั่นไงเออโอ้ยยิงพูดเข้าหน้ากูเลยเหี้ย
สามนัดสามนัด ยิงที่หัวสามนัด
หนึ่ง
สามนัดอะ
สอง
แปด
สามเออตายจริงว่ะเย็ดเค
บูมช่วยด้วยตัวนี้
เชื่อผมยิงที่หัวสามนัด
โอเคโอเคโอเค เออเรียบร้อย
เออสามนัดตาย
โอเคนี่แต่ผมสงสัยมากเลยไอ้ตัวเนี้ยมันคือตัวอะไรขางหน้าเนี่ยตามมาดิ
ผมต้อ้งการ flint กับ stone ไหนดูดิ
ตามมาตามมา
ไหนไหนไหน
เนี่ยน่าเห็นเห็นผีเสื้อปะ
เออว่ะ
เนี่ยมันจะยังกำลังสยายปีกเลยครับ
ลองป่ะลองป่ะลองป่ะ
ต้องลองต้องลอง
อ่ะพี่
ผมจะเล็งผมจะเล็งที่รูตูดมัน
โอเคสามสองหนึ่งยิ
กูยิงตั้งแต่มึงยังไม่นับเลยเฮ้ย
ง อุ้ย
เฮ้ยมันอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยมันปล่อยพิษออกเมื่อกี้
มันปล่อยอะไรอะ
เฮ้ยทำไมมันบินโคตรเร็วเลยเหี้ย
เออบูมลองวิ่งไปดมเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวนึกเครื่องบินเจ็ต
ได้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 
เฮ้ยมันว่ายลงมาแล้วมันว่ายมันบินลงแล้ว
เป็นอะไรเป็นพิษปะเป็นหมอกปะ
slow slow motion slow มาก slow โคตรโคตร
อ๋อเหรอพี่พี่ไม่มีไม่มีผลกับผม
เออ โอ้ยมัน slow แสดงว่ามันมันเป็นมันเป็น
สงสัยมัน มี slow motion
buff slow motion มันแน่เลย
มันต้องเป็นไวเปอร์ใน DotA แน่ๆเลย
เฮ้ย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 ตัวยาวเฟ้ย
เฮ้ยงูงู เราจะไปทางไหนดีตอนนี้เราไปข้างหลังไหม
ไอ้ผมว่าเข้าเข้าซอกข้างหน้าเปล่าเนี่ยน่ะซอกนั้นน่ะเห็นป่ะ มันมีซอกตรงนั้นอยู่
ตอนชาตยานหมา
แต่ว่าแต่ว่าถ้าผ่านไปทางผมเนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางของเกมนี้เลยนะเห็นปะ
จริงเหรอ
เจองูนะ
ตรงแท่นอะ ตรงแท่นอะ ข้างหลังข้างหลังเนี่ย
อ๋อเออก็ได้ไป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 
เห็นปะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมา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 
โอเคอยู่นะโอ้โหไอสัตว์เดี๋ยวแป๊บแสงแสบตาตาจะบอด
เจ๋ง ตาจะบอด
ตาผมจะบอด
มองไม่เห็น
เฮ้ยอลิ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 
หายฮะ เฮ้ยเทเลอร์เบิร์ด
คู่ลิคู่ลิคู่ลิ
กูเปิด
คู่ลิคู่ลิ
จอเลยมานี่
อืม เอาดิหันหน้ามาดิหันหน้า
นี่
แล้วทำไมเข็มมันต้องโดนกูตลอดเลยเฮ้ยมันเจ็บนะเนี่ย
เฮ้ยดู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 หน้ามันกำลังย่องย่องมองมองมาแล้ว
เฮ้ยเฮียกูเห็นมันเห็นใครบางคนแล้ว
ช่วยด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยธนูพังธนูพัง
อุ้ยอุ้ยตายตายโอ้โห
ตายเลยเหรอ
เออ
เฮ้ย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 
โคตรเถื่อนเลย
ไอ้เฮียโอ้ย ตีมัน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 แล้วโอ้ยเฮียกูตายเฮีย
ตาย <laughs>
โอ้ ไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยไอ้สัตว์
โอ้ชิต
เหี้ยเป็ด โอ้ คงต้องกลับบ้านแล้วนะ
ต้องเกิดบ้าน
กลับบ้านนะครับอย่างงี้ อื
เฮ้
ม
ย
เฮ้ย เออไม่น่าไปซ่าเลยเฮีย ไปหมดของเขิง
เออไปหมดเลยนะทีนี้อ้าวอ้าว
อะไรนะอะไรนะพี่พูดอะไรนะ
อ้าวเป็นการท้าตัว
ตัวตัวหรือเปล่า
ตัวตัวมาดิมาดิมาดิอ่ะเปิดเลยเปิดเลยเอาดิเอายังไงไอ้กูหลับเลย
ตัว อ้าว เออ
บ้า
อย่าอย่าผมขอโทษ
ต่อยมึงสองที
พี่
ต่อยกูก็ตลบเลย
นี่
โอเคครับสำหรับวันนี้ป้อมบาบูก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มาจมมาแรมาอะไรก็ตามแต่สามารถเล่นได้ในรายการดูเซทีวีวัน channel นะครับในวันนี้ก็มาสำรวจโลกสำรวจประจนไปกับเบาเจมส์แล้วก็พี่หนึ่งนะครับก็เป็นอะไรที่แบบว่าร่อยแรงแกงงุบนะครับถึงจะโดนเอ่อทัลเบิร์ดแดกตายกันเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ป้อมบาบูก็ต้องลากันไปก่อนนะครับนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอแรงเราติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ป้อมบาบูก็ลาไปก่อนครับไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายกับป้อม